เรียนรู้เคล็ดลับเหล่านี้แล้วคุณจะไม่กลัวแมลงมากวนใจอีกเลย 1. เจอแมลงสาบอย่าเหยียบเด็ดขาด การเหยียบแมลงสาบอาจทำให้ไข่แตกออกกลายเป็นร้อยร้อยตัว วิธีแก้ ใช้เปลือกกล้วยหั่นเติมน้ำตาล1ช้อนน้ำยาล้างจาน2หยดเติมน้ำเปล่าเล็กน้อยแล้วคนให้เข้ากันนำไปวางในจุดที่แมลงสาบชอบเดินผ่าน ใช้1สัปดาห์แมลงสาบหายหมด 2. สูตรล่อและกำจัดแมลงวัน ใส่น้ำตาล 2 ช้อน ผงซักฟอก 1 ช้อน เบกกิ้งโซดา 1 ช้อน เหล้าขาวประมาณครึ่งแก้ว เติมน้ำเปล่าให้พอประมาณ คนให้เข้ากันแล้ววางไว้ในมุมห้อง แมลงวันจะบินมาติดกับเอง 3. สูตรไล่ยุงให้ห้องนอนสบายทั้งคืน หักยากันยุงเป็นชิ้นเล็กๆใส่ชาม เติมน้ำหอม เติมน้ำอุ่นแล้วคนให้เข้ากัน วางไว้ในห้องนอนกลิ่นหอมไล่ยุงได้ทั้งคืน 4. ไล่ยุงด้วยเปลือกส้มและตะไคร้หอม ผ่าส้มครึ่งลูกคว้านเนื้อออก เจาะรูเล็กๆบนเปลือกฝาครอบ ขยี้ใบตะไคร้หอมให้ละเอียดใส่ลงไป ก่อนนอนจุดให้ควันออกเบาๆ กลิ่นหอมอ่อนๆไล่ยุงและแมลงได้ดีแถมตกแต่งห้องได้ด้วย 5. สูตรกำจัดหนูแบบไม่ใช้ยา ใส่ข้าวสาร1กำมือ น้ำผึ้ง1ช้อน น้ำตาล1ช้อน น้ำยาซักผ้าเล็กน้อย เติมเหล้าขาวแล้วกรองเอาแค่กลิ่น เติมน้ำมันพืชเล็กน้อยแล้วคนให้เข้ากัน วางไว้ในมุมที่หนูชอบมา หนูกินแล้วจะหมดแรงทันที